เพจ Facebook แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้โพสต์ข้อความนัดหมายการชุมนุมปราศัยในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมพร้อมมีการดูแลความปลอดภัยของผู้ชุมนุมทั้งนี้ทางเพจยังไม่ได้ระบุสถานที่และเวลาในการชุมนุมเพียงแต่แจ้งว่าให้มีการติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลเตรียมกำลังพร้อมรับมือกรณีม็อบนัดชุมนุมอีกทั้งกำชับให้พนักงานสอบสวนดำเนินการทำคดีเอาผิดบุคคลที่ Twitter ขู่ลูกสาวนายกและตามจับตัวมาดำเนินคดีอย่างเร่งด่วนที่สุดภายหลังนายอภิวัฒน์ขันทองกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทนายความในฐานะผู้รับมอบอำนาจจากนางสาวธัญญาและนางสาวนิษฐาจันโอชาบุตรสาวของพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จด่าทอให้ร้ายกล่าวหาคุกคามหมิ่นประมาททั้งหมดที่สน.นางเลิ้งยืนยันไม่มีการยอมความใดๆทั้งสิ้นขณะที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติออกแถลงการต่อเหตุการณ์ชุมนุมกลุ่มรีเดมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาโดยเรียกร้องให้ทุกฝ่ายพิจารณาประกอบไปด้วย หนึ่ง เสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบ สอง ในการควบคุมสถานการณ์การชุมนุมและมีการใช้อุปกรณ์ที่เป็นอันตรายมีผลกระทบต่อความปลอดภัยและชีวิตเช่นกระสุนยางเจ้าหน้าที่รัฐต้องยึดแนวปฏิบัติขององค์การสหประชาชาติ สาม กรณีการจับกุมเด็กและเยาวชนที่เป็นผู้กระทำความผิดรัฐควรคำนึงถึงสิทธิในกระบวนการยุติธรรมโดยให้เป็นไปตามหลักการของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กและ สี่ การดำเนินการคดีอาญาต่อบุคคลอันมีเหตุมาจากสถานการณ์การชุมนุมหรือการแสดงออกทางการเมืองรัฐอาจพิจารณานำกระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์มาเป็นอีกทางออกหนึ่งในการแก้ปัญหาค่ะ